จูกาเซมไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ศิวะ ศรีแก้ว มากันยังทุ่งนาครับผม หลังจากที่เมื่อกี้นะฮะในต้นคลิปนั้นก็คือฝนตกครับ รอบหนึ่งก็ไม่ถือว่าเยอะมากอะไรมากมายครับ ก็พอประมาณนะครับ วันนี้ก็เลยมาปักหลักรอที่จะส่องเขียดเนี่ยแหละครับ ที่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาอยู่ทำเลตรงนี้ครับผมว่าเป็นยังไงฮะรวมถึงการติดตามผลงานในวันนี้ด้วย จะเป็นเช่นไรไปติดตามกันเลยครับผม สำหรับพื้นที่ของเราตรงนี้เนี่ยครับ ตรงนี้คือทุ่งนานะครับ ซึ่งเจ้าของพื้นที่คือชัยไลเนี่ย เขาได้ทำการ เจาะบาดาลนะครับเนี่ยฮะสองที่ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ฝั่งนู้นอีกหนึ่งครับ แต่พอดีว่าเจาะเสร็จเนี่ยน้ำไม่ออกนะฮะ น้ำมันไม่มีเลย เจ้าของก็เลยทำการที่จะ เรียกว่าเป่าฮะเอาลมไปเป่า เป่าจนถึงตาน้ำให้มันได้นะครับ ดินที่ฝังอยู่ในนั้นเนี่ยก็ ออกมาให้หมดเลย จนทำให้ล่าสุดเนี่ยฮะ น้ำก็เริ่มออกมา
เอา ดินได้ว่ะ เฮ้ย โอ้มันได้แบบดินมาเลย
ทีนี้เขาก็เลยมีการ ต่อโซลาร์เซลล์ตรงนี้เนี่ยครับ ไหลมายัง ลงปั๊มแล้วก็ ให้น้ำนี่ระบายมายังทุ่งนานี่แหละครับ นี่แหละฮะ ตรงนี้นี่แหละครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นการล้างบ่อไปในตัวด้วยอะไรไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่งอีกไม่นานก็จะมีโครงการตรงนี้ สิ่งที่ได้ผลพลอยได้ตรงนี้นั่นก็คือวัวควายนี่แหละฮะ ตอนที่นู่นแหละครับผม ห้วยอยู่ไกลๆนู่นแหละครับ เดินทางไปปุ๊บพอประมาณสักบ่ายสองเนี่ยก็จะมาตรงนี้ลงน้ำอีกนี้ที่หนึ่งครับ พอลงเสร็จแล้วปุ๊บกินหญ้าเสร็จนู่นนะฮะหมู่บ้านอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็เดินเหมือนกับเป็นที่พักอีกที่หนึ่ง พอมีน้ำผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีเขียดมากนะครับ วันนี้ก็เลยปักหลักครับ เพราะว่า ฝนรอบแรกด้วยรอบนี้แล้วก็ รวมถึงที่ผมสังเกตมาก็คือช่วงหัวค่ำเนี่ยจะมีเขียดเยอะเนาะ จะมีเขียดเยอะ ก็เลยมาประเดิมกันตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวยังไงวันนี้ติดตามแล้วกันครับว่าผลงานจะเป็นเช่นไรครับ ตอนนี้มืดฝนเริ่มกระจายไปยังอีกฝั่งหนึ่งของนู่นอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วครับผม ไปฝั่งนู้นหมดแล้ว ตกมารอบนี้ก็ พอจะได้กลิ่นดินระเหยขึ้นมา <laughs> แต่ก็ยังดีครับ คาดหวังว่ามันก็ไม่น่าจะร้อนเกินไปนะครับหลังจากที่ เกือบจะ10กว่าวันนี่ สุดๆฮะเกือบทะลุ40องศาครับแถวๆนี้นะฮะร้อนจริงครับ ไร้ซึ่งลมด้วย วันนี้ก็เลยดีใจนิดนึงครับที่ มีเรื่องของ ฝนโปรยปลายลงมาอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังดีกว่านะครับ โอเคครับผมเริ่มมืดกันแล้วครับ เดี๋ยวถึงเวลาที่จะไปส่องกันแล้วไปติดตามกันครับผมว่าจะคือไหมวันนี้ มาประเดิมกันเลยครับผม เยอะเยอะเยอะ เยอะมากพ่อแม่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ตัวใหญ่ บึ๊บ <laughs> นี่ครับผม ติดกัน ทำไงดีเนาะ ครับผม ก็ ส่องมาจนแบตเกือบหมดครับ เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานกันที่นู่นเลยฮะที่บ้านแล้วกันครับว่าเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเรา นี่ครับผมผลงานของเราครับ โอ้จ้ามาก มองไม่ค่อยเห็น นี่ฮะ พอดีไม่ได้หักขาด้วยครับก็ไม่กล้าถ่าย เพราะไม่ถ้าเปิดถ่ายข้างในเอานี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวส่วนหนึ่งจะทำกับข้าวครับแล้วก็ไปใส่เบ็ดด้วยนะครับการส่องรอบนี้ครับผม โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันครับ เราเจอใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วไปแล้ว